สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมารีวิวโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับจะมารีวิวโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น X หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ เอ นะครับช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมี ยู เอส บี เล็กนะครับแล้วก็มี อ่า S Video แล้วก็มี วี จี เอ out นะครับต่อออกจอนอกแล้วก็มี วี จี เอ หรือว่าต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็มี เอ วี นะครับเส้นสีเหลืองๆนะครับสัญญาณวิดีโอเข้านะครับแล้วก็ S Video นะครับแล้วก็ Audio in Audio out นะครับนำสัญญาณเสียงเข้าเพื่อออกลำโพงในตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ Audio out นำสัญญาณเสียงออกไปเข้า Amplifier ภายนอกนะครับ นี่คือ Acer X หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ นะครับความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนครับ Contrast Ratio สี่พันห้าร้อย ต่อ หนึ่ง นะครับความละเอียด แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่า SVGA เป็น สำหรับเจ้า Acer X หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ ตัวนี้นะครับเป็น ดี แอล พี Projector รองรับระบบภาพ สาม ดี นะครับหรือว่า สาม มิตินะครับเป็นโปรเจคเตอร์ สาม มิตินะครับตัวนี้อ่ะมาดูทางด้านหน้ากันนะครับ สภาพเครื่องนะครับมือสองนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Acer Projector X หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ ความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับของ Acer นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเปิดเครื่องนะครับทำการทดสอบกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับผมเปิดเครื่องทำการทดสอบนะครับแล้วก็เปิดไฟ นีออนไว้หนึ่งหลอดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับคุณผู้ชมครับว่า ความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนของ Acer นั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูทางด้านหน้านะครับ อ่าไฟเริ่มออกมาแล้วนะครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับของ Acer นะครับคุณผู้ชมครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนครับ อ่ะนี่นะครับ อ่ะมาแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับอ่าสายภาพยนตร์นะครับทำการทดสอบกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับ สองพันห้าร้อย ลูเมน
खड्ग श्रेणी,
สองพันห้าร้อย ลูเมนของ Acer นะครับเปิดไฟ หนึ่งหลอดก็ถือว่าโอเคนะครับ
शूल श्रेणी, आयुध गौरव समर्पणम।
ถือว่าใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหก็สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับมา มาดูลำแสงครับ ถือว่าแจ่มเช่นกันครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนของ Acer นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer Projector X หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ ครับความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนครับ นั่นแหละครับ ก็ถือว่าสวยงามครับคุณผู้ชมครับ
विशिष्ट सेना समूहम महाराज चरण वंदनम।
उपविशः।
Acer Projector ครับคุณผู้ชมครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนครับ Acer Projector ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูชั่วโมงหลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดู อ่าชั่วโมงหลอดกันนะครับสามชั่วโมงนะครับ ใช้ไปแค่สามชั่วโมงเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ชั่วโมงหลอดนะครับใช้ไปสามชั่วโมงแค่นั้นเองครับดูครับ นี่ครับทดสอบด้วยจอหนึ่งร้อยนิ้วนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับคุณผู้ชมครับ Acer Projector นะครับคุณผู้ชมครับ แหม่สุดยอดจริงๆครับตัวนี้
Vijjaladev.
สำหรับ Acer Projector รุ่น X หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ ตัวนี้ความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับมีค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ